สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับวันนี้กับพวกผมเช่นเคยนะแน่นอนว่าคลิปไปแล้วผมเรารีวิวทีมเวทหรือว่าแนะนำทีมเวทไปนะซึ่งก็มีคนนั้นเอาเอาไปเล่นเหมือนกันนะถ้าถามว่า work ไหมผมเห็นเขาเล่นเขาเล่นก็ work นะแน่นอนว่าผมก็เห็นเขาเอาไปเล่นอยู่เหมือนกันนะซึ่ง work อยู่แน่นอนว่ามีหงอคงมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะซึ่งเป็น meta ที่บอกเลยว่าดีมากแน่นอนว่าผมนั้นจะไม่หยุดแค่นี้นะเพราะว่าผมนั้นได้ทำการแนะนำทีมนะผมทีมที่มีจูดานั้นแต่ผมจะแนะนำทีมแบบนี้เลยนี่พายนี่ก็เหมือนเดิมเลย จะตายก็ช่างมันนะ ให้มัน buff damage ให้เพื่อนไปก่อนส่วนเดลนี่ สุดยอดผมใช้ cri กับความเร็วไอเด็กใช้จุดอ่อนกับความเร็วนะแน่นอนว่าผมไม่อยากให้มันตีแรงขึ้นนะ ให้มันตีจุดอ่อนส่วนไอเฟริวนี่เหมือนเดิมเลย
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบาย
โอเคผมจะอธิบายว่าทำไมถึงใช้แหวน turn นะเพราะว่า patch นี้คือต้องใช้แหวน turn นะเพราะอย่างน้อยคือจะได้ยื้อหน่อยถ้าเราไม่มีแหวน turn เนี่ยคือเราเราจบนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีกันสถานะ หรือว่าไม่มีกันอะไรเลยนะเพราะ เพราะว่า patch นี้มันเน้นสถานะเป็นหลักนะแล้วก็เน้น damage แบบมหาศาลเลยถ้าเกิดว่า คือต่อให้เป็นแหวนเด้งเลือดถ้าไม่มีเลือดเลือดเหลือหนึ่งก็เอาไม่อยู่นะบอกก่อน ผมบอกไว้เลยนะถ้าไม่มีเลือดหนึ่งก็เอาไม่อยู่เพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะส่วนที่ผมใช้ก็มานี้ลิปโป้นะอยากเอามาเล่นดูนะส่วนพรายแล้วก็เศษเหมือนเดิมเลยนะแน่นอนว่าผมเน้นอยากจะลอง ลิปโป้แหละมัน work ไหมนะเพราะลิปโป้ก็มี buff damage พิเศษนะเพราะว่า buff damage อะไรเหรอเพราะมันมี buff damage นี่ แล้วแล้วความเสียหายเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอนว่าถือว่าดีนะน้อยคือแบบเวลามันโดนเวทเนี่ยเจอทียอนทีอย่างเงี้ย ยอนทีแบบ skill มาเงี้ยโอกาสดิโป้ตายก็น้อยอยู่นะแต่ถามว่าแรงไม่แรงแต่ถามว่าโอกาสตายน้อยนะ เราจะมาลองกันเลย ไป บอลในบอลเหมือนเดิมนะครับไปเลย let's go
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
เศษเป็นเศษเป็น speed หลักของผมนะ โอเคเดี๋ยวโลน โอเคอันนี้เขาเจ็บนะถ้าโดนตัวหน้า สามเป้าขอจะหน้าหน้าโดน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 อย่าโดนหลังนะ โอเค เป็นใบ้ว่ะ คือถ้ายอนทีออกคิวเนี่ยโอกาสแพ้ผมมีนะ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมมีตัวแบกอยู่ ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ตัวแบกผมเลย แบกบ้าเลยเนี่ย โอเคพอไหว ฮิปโป้ เอาเลยแบกทีมหน่อย เออ ดูดิว่าสามห้าจะไหวไหมไปดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเศษมาเศษมา เศษอย่าเพิ่งตายนะเว้ย มีโลฐานะอะไรขอฐานะขอเบาๆหน่อย อุ้ยเศษจะจะโดนได้โอเค อุ้ยเศษเอาหน่อยนั่นแหละ โอกาสมาครับ มาดูว่าเขาจะตายไหมเพราะถ้าเศษนี้เศษแรงมาก โอเคสวยเศษเดอะแบก บอกแล้วว่า damage ก็ไม่น้อยหน้านะบอกก่อนถึงจะเป็น speed กายภาพก็เถอะนะ damage อาจจะแบบไม่จัดจ้านนะแต่ถ้าเผลอก็แพ้ได้นะบอกก่อน เพิ่งรีก็จัดเลยเหรอโหดชะมัดเลยแต่ละคนคือแต่ละคนในระดับนี้โหดนะบอกก่อนนะ โหดมากถือว่าที่ผมก็อยากลองโคนะเอ้ยว่าไปลองทีมโคเลยดีกว่า สวย ลดเธอไปก่อน เฮ้ยมีคนตายฝั่งเขามีคนตาย โหดจังเลยอ้ายโอเค โหเต็มตัวเรียบร้อยไม่ไงเต็มตัวเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวผมยัดแหวนสถานะให้ลิโป้ด้วย คือพายแผ่นนี้แรงอยู่นะทำเล่นไป ใครโดนอ่ะ ใครโดนอ่ะฮัลโหล โอเคยังพอย พายพายรอผ่านหกเทิร์นก่อน เสร็จกัดให้แรงนะบีวับ damage จากแต่ละตัวได้อยู่ อือหือ double พิษไหม double พิษ พี damage โอเคไม่ใช่ปัญหาโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ จริง เอาละ เป็นทีมสปีดกายภาพซึ่งเดโรนยังยังไม่ทำอะไรเลย โอเคครับทีมสองชนะ ความตายซะเถอะ
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
จะไป top ห้าร้อยได้ไหมเนี่ย top ห้าร้อย supreme ผมไม่ได้หวัง supreme นะ เพราะว่าผมน่าจะขึ้นยากอยู่แต่ก็น่าจะใกล้แล้วเหมือนกัน คนนี้เป็นทีมทีมทีมอะไรเนี่ยออกแนวเวทนะ คือเดี๋ยวนะอันนี้แรงอยู่แรงอยู่ อือหือ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
โอ้โห ไม่ขึ้นเลยดิคือภายหน้าตายแล้วถ้าโดน skill อะโอเคเรียบร้อย พี่โป้ไปเลย พี่โป้ของเราหน่อยโอเค โอเค อุ้ย เจริวสวย
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
ถ้าเรียกออก skill ล่างเนี่ยอยากเห็นนะเป็นไง เดี๋ยวหน่อยเนี่ยอยากเห็น skill ล่างอ่ะ นี่ก็ได้แรงอยู่นี้
See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through
จะเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อย ไม่โดนโอ้โหไม่โดนแย่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวตัวท้อตายแย่แล้วตอนนี้โอโอกาสแพ้ผมมีนะเฮ้ยโคเธอนี่ หกเธอแล้วไม่เป็นไรหกเธอแล้วครับ เจอเดียวพี่แน่ไอ้น้อง ต้องเผาพายต้องให้พี่เผาก่อน สวยครับ โอเคเพราะว่ามันเลยหก turn มาแล้วครับถ้าหก turn เมื่อเราจะเป็นซอมบี้นะ เอ๊ะเกมที่สามชนะไหมน่าเกมที่สามนะชนะแล้วครับ ทำคลิปฮะทีมทีมเดิมปะเนี่ย เฮ้ยทีมเดิมนี่หว่า ใช่ปะนะ วีวีเนี่ย ของแรง รถตัดนี่ก็ได้นี่ก็ได้ใช้ใช้ไปก่อนแต่เดี๋ยวเรา skill มันโหด โอ้ no แถวหน้านะแถวหน้าแถวหลัง เพื่อไหลนั่นแหละวัดกันมา เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนเขาใส่หลบเลยอะ เอ๊ะเหมือนเหมือนเขาใส่หลบเลยเมื่อกี้ คุณเลือดไหล มาเสร็จเพิ่งตายนะ มาแล้วมาแล้วเสร็จ มา จะตายไม่เสร็จไอ้เสร็จไม่ได้เลยหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอ่ะ อุ้ยโอเคไม่เป็นไร หมดแล้วขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยครับจะไหวไหมเขาอะ อุ้ยแต่ว่า
My heart
เดี๋ยวโดนไปล่างเดี๋ยวโดน
like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
เอาที่ตายไม่ตาย เฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่เอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวดิเออตายงี้โอ้แย่แล้วโอ้พาแพ้ครับวันนี้ โอ้โหไม่โดนอ่ะเขาใส่หลบอ่ะโกงเลย ผมพลาดพลาดไม่เป็นไรครับเกมที่ห้านะเกมที่ห้าแล้ว จะขึ้นสักสี่พันสี่น่าจะพอแล้ว เฮ้ย เมียริโป้เมียริโป้ใครที่ริโป้โอเคนี่ไงรถเทิร์น โอเคเลือดไหล โอเคเธอเธอเขาหมดแล้วไม่เป็นไร โอเคเธอเขาหมดแล้วเธอเขาหมดเรียบร้อย ดูสิใครเหนือกว่า อืมนี่ไงเหนือกว่าแต่เดียวเขาดิ เดียวครับอยู่นี่นะครับอย่าออกนะครับพี่เดียว <laughs> ยกโลก ยกโลกก็เสร็จแล้วดิ ขนมต้มสิครับเพื่อน เอาละ ทีแรกเองโดนเต็มแน่ กี่เป้าเนี่ยน่าจะสี่เป้านะไม่เกินห้าเป้าหรอก โอเค ขอแจมๆ โอเค เผามันซะ โอเคเกมเมื่อกี้พลาดนะเกมนี้แก้มือได้นะครับ ไม่เกมที่เท่าไหร่นะเฮ้ยลืมโอเคลืม โอเคเกมท้ายนะขอชนะนะครับจะได้ปิดคลิปแบบสวยๆนะ โอ้ โอเคไอ้คนเดิมเนี่ยไอ้คนคนที่เคยเจอครับคนนี้คนนี้ใช้ได้คนนี้ใช้ได้ ใส่แหวนยังเลือดเหรอให้ขอขอแดงก่อนดิไม่แหวนเลือดนะครับขอแดงก่อน ปุ๊บ ปุ๊บเจ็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 บโอ้ยเจ็บเนี่ย ไอ้ริมเลือดริมเลือดก่อนโอเค เฮ้ยเหมือนจะไม่ดีละเหมือนจะไม่ดีละ กระเผาดิครับ โอ้โหเผาน่ะนี่มัน damage ชัด แถวหน้าน่าจะรอดทั้งตัวสองตัวเหอะ ใครโดนขอขอตัวเลือดๆเยอะๆโดนหน่อย เฟลิว เฟลิว เอาตายนะเอาตายนะ ความหวังของอยู่กู ไอ้ ยา อีเวน โอ้โห ผมขอแก้มือสองเกม ต้องชนะสี่พันสี่พันสี่ได้นะ เว้ยตัวยันทีใส่หลบไอ้หรือว่าหลบเองไงผมไม่แน่ใจน่าหลบเองแหละ โอ้โห ฮิปโป้ออกสติอะไรเนี่ย ดีที่มันยังอืดในตัวนี้ อืม เฮ้ยอืม กูต่างคนต่างโดน นี่ก็ได้ออกแรงๆเลยเผาเผาเลยครับ เผาแก้มือ เร็ว เลือดไหลไหมเลือดไหลจบโอเคลาก่อน แค่สองเกมขั้นต่ำเมื่อกี้ โอเคน่าจะระบายแล้วเพราะว่าเฟรลิวเขาน่าจะฮิวเลือดไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าเพราะอะไรอ่ะเพราะเรามีเศษอยู่ เพราะเศษมันลดลดฮิวเยอะอยู่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ถ้าเกิดไม่มีถ้าไม่มีเศษเนี่ยเฟรลิวจะฮิวเลือดแรงกว่านี้เองนะ กะว่าจะเอาห้าเกมแล้วนี่มันเลยห้าเกม สวยคนได้ตัดต่อมันแน่นอนเลือกทรงแล้ว โอเค เกมที่ไหนไม่รู้ละ ขอสักสี่พันสี่แล้วกันก็พอครับ เออมันดีใช้ได้อันนี้มันดี อาจารย์โลน <laughs> อาจารย์โลน อาจารย์โลน <laughs> อาจารย์โลน ผู้จูดาสใส่แหวน เทินนะ คือเหมือนเขาใส่ทุกตัวนี่ไม่แน่ใจ ก็เผาสิรอเลยนะ <laughs> ต้องเผาเขาตอนนี้ โอเคท่าหรือว่าท่านี้คือแบบยอนฮีอาจจะใช้ตอน late ได้นะ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ fix damage นะ ไม่ได้เป็น damage หลักถือว่าดี เราก็แย่เหมือนกันตอนนี้ แต่เราเน้นสถานะเป็นหลักนะบอกไว้ก่อน คือสถานะผมจะหนัก มาก
Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends.
คือ คือที่ผมมันจะเน้นเป็นสถานะเน้นเน้น damage นะคือ ความตรงข้ามอยู่
Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends.
ยิงได้เหมือนกัน damage นะ แต่ damage เขา จะหนักกว่าของยอนฮีนะ คือเดี๋ยว ผมก็ damage หนัก นะแต่แบบมันจะหนักสู้ยอนฮีไม่
Yeah,
ได้นะ
yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes and she looking right back.
สวยบาดา บล็อก แต่โดนเต็มๆหน่อย
Feel the heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she likes that.
ยอนฮีเนี่ย ปัญหา
Uh, yeah, I can feel the beat now.
ขอ skill แรง ค่ายอนฮีด่วนตอนนี้
All I wanna do is get her out of the crowd and on the dance floor where the bass so loud, making my move through the room right now.
ไหน ยอนฮี
She used to dance, but then
โอเค เฮ้ยเลื่อนหนึ่งเหรอ
she never danced again.
เฮ้ยเลื่อนหนึ่งจริงด้วยไม่เป็นไรเอา
Something in her was dead, but now she has a chance again.
ตายแล้ว เลื่อนหนึ่ง
So dance, baby, dance again.
เซตเจนเคาน์เตอร์เจนเคาน์เตอร์ไซกุ
Take my hand, baby, dance again.
โอ้ย หา
It's your chance, baby, dance again.
ย ร้อนนะร้อนนะ
Let's just dance, baby, dance again.
ไปผมสิบเกมไปเลยอ่ะสิบเกมยาวๆไปเลยเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้วตอนนี้มึงจะน่ารังอานอีเศษขอค่าหน่อยดิเผาก็ต้องเผา สับเดียวอ่ะปล่อยตายเถอะตัวไรประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์เลยสำหรับเดียวผมตอนนี้
Yeah, so we hit the dance floor, body on mine, want a little bit more. Shawty, you fine, build a little rapport, and we lose track of time, we don't care anymore. Uh, yeah, feel the beat right now, dance all alone in the middle of a crowd, drinking alcohol like we in another drought, like L M F A O, taking shots right now.
อืม
Shots, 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 she's so hot, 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 hot.
โอเค
And man, I got caught looking at her hot pot.
เก๋าจะ พอแล้ว มันยังไม่ขึ้น
I just wanna hop on, dance till the night's gone.
สักที
Can't stop us, no, we don't take it slow. We put on a show, she gets real low. Drinks start to flow, we keep in the zone, we won't leave alone, we don't sleep at all.
คาลิ โป้ออกมีโอกาสยกเว้น เศษตัวเดียวนะผมภาวนาอย่า
Used to dance, but then
โอเคแค่นั้น แหละ เพราะถ้าเศษออกนี่คือผมหายนะเลยนะ
she never danced again.
ฮะ เดี๋ยวนะ
Something in her was dead, but now she has a chance again.
ว้าว damage นั่นสิ
So dance, baby, dance again.
เฮงมา จุจิโอเค
Take my hand, baby, dance again.
เกือบเกือบแพ้โอเคผมขอเกมนะขอสี่เป็นสี่จะได้ปิด คลิปสวยๆหน่อย
It's your chance, baby, dance again.
พูดพูดมากี่รอบก็เนี่ยไม่เหมือนเดิมทุกที
Let's just dance, baby, dance again.
ได้โปรด please นี่ รถเทิร์นเลยเหรอรีบไปไม่แน่แทนจะออกสกิลล่างก่อนนะ ตัวบนตัวบนตัวบนหมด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  เอ้ย turn เอ้ย turn หน้าของเขาหมดแล้วไม่เป็นไรเกาะหมดแล้วโอกาสผมมี อย่าโดนเดียวพอ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับ
นี่แหละนี่ก็ได้ได้อยู่ถึงจะสี่เป้าเหอะ ต้องจบให้ได้สวยเถอะ
สวัสดีจงเป็น
โอ้โห damage โอ้โหโอ้โหเกือบแห้ง
สบสาย
นี่เศษเอาบ้าง
ความหวาดกลัว ของตัวเจ้าซะ
โอ้ยโอ้โห
ล้มเหลว
โอเค เกือบแห้งเมื่อกี้
ความตายซะเถอะ ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
โอเค สิบเกมเป๊ะโอ้พอดีเลยสวยถือว่าแพ้ ถือว่าแพ้ไม่น่าเกลียดนะแต่ก็แพ้โหร้อนกับโหร้อนเหมือนกันโอเคก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะถือว่าแต่ละคนนี่ถือว่าโหดนะอย่างที่เห็นนะครับว่าลูกลูกไฟมันก็มีส่วนนะคือ ลูกไฟมันจะเพิ่มแบบ damage แล้วลดความเสียหายนะแต่มันอยู่อยู่ที่การตีไอ้หน้าแต่ละคนด้วยโอเคถือว่าเล่นทั้งหมดสิบเกมผมชนะเจ็ดแพ้สามถือว่าไม่เท่าเหมือนว่าไม่น่าเกลียดนะถือว่าพอดีเลย สี่พันสี่ร้อย พอดีโอเค ดูตอนนี้ติดเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ขอเช็คก่อนนะเพิ่งวันจันทร์นะเพิ่งเรียนหน้านะ ผมติดปะเนี่ยโอเคเว้ยผมผมน่าติดน่าติด ผมน่าจะติดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ นึงนะครับน่าจะติดอยู่นะ โอเค น่าจะติดนะติดติด top อยู่โอเค ถ้าดูอันดับเนี่ยในในระดับนะผมน่าจะติด top อยู่ ที่ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ โอเคครับสำหรับทีมนี้ก็ทีมนี้กายภาพก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นเลยคือแหวน turn นะอย่างที่เห็นครับผมใครมีแหวน turn นี่แล้วก็ ไม่มีแบบหลบนี่ของยอนฮีนี่คือโอกาสแพ้สูงมากนะแน่นอนว่าทีมผมไม่มีมียอนฮีนะแต่แบบผมมารีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมถือว่าโอเคทีมนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมียอนฮีนี่ใส่แทนเสกก็ได้แต่เสกนี่ผมเอามาแก้พวกเฟนริวก่อนนะเพราะเฟนริวมัน มีฮิวเลือดนะแต่ ถามว่าทีมนี้โอเคไหมโอเคอยู่นะแน่นอนว่าเป็นทีมที่ผมนั้นค่อนข้างโอเคอยู่ถือว่า พอดีเลยโอเคทีมต่อไปน่าจะเป็นทีมลิงนะครับผมโอเคสกินนี้ขอลาก่อนนะผมผมขอไปทำทีมลิงก่อนนะโอเคสกินนี้ขอลาก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคสกินนี้ขอลาก่อนบ๊ายบายครับผมกดติดตามด้วยบ๊ายบายครับ
Under the sea, where are you now? Another dream.